สัญญาณยังอ่อนเลย ฮะสวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะนั่งทำงานไปด้วย สมมติเปิดคอมมาโป้ง กล้องหลุดหายเลย น่าจะดีขึ้น โอ้โหดีขึ้นปะวะ โอเค โหกล้องเบี้ยวเลยเอ็ดเลย โอเค นั่งทำงานไปด้วย เป็นไง เปิดงานลูกค้าทำไปด้วยตอบคำถามไปด้วย มีใครเข้ามายังเอ่ยไม่มีใครเข้ามาเลย เรามาลอง Live กันครั้งแรกนะครับ มีใครดูฉันใน YouTube ไหม หมายผู้ดูแลโอเค ก็ภาพเสียงก็มืดดี ไม่เป็นไร เปิด Live ทิ้งไปนี่แหละเผื่อมีใครเข้ามา แล้วอยากถามคำถาม <coughs> อ้าวสวัสดีครับมีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคน นะครับ อันนี้ stream อยู่ช่องทางเดียวนะครับก็เลยรู้ว่ามาจาก YouTube อ่าฮะ อยากลอง Live บ้างเพราะว่า บางทีช่วงนี้ผมแบบงานค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่ามา Live ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่แบบ จะได้เจอ คนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมา ถ้ามีเวลาจะมา Live บ่อยๆนะครับสัก วันละครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับก็ ดูตามความเหมาะสมเนาะ ระหว่างนี้ผมก็จะทั้งทำงาน ไปด้วยนะครับจะได้แบบว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครมาดูเลย น่าเศร้าจริงๆ เดี๋ยวเผื่อใครได้แบบว่ามานั่งดู Live สดนี้ย้อนหลังนะครับ ก็ จุดประสงค์ของ Live นี้ก็หลักๆเลยก็คืออยากจะมาตอบคำถามนะครับ กับ คนที่มีคำถาม ในงานตัดต่อนะฮะ ก็ ถ้า10นาทีแล้วยังไม่มีคนดูก็อาจจะปิด Live นี้นะครับ เพราะว่าระหว่างนี้ผมจะต้องทำงานไปด้วย นะครับ
และแล้วข้าพเจ้า
สวัสดีครับ มีคนเข้ามาดู1คนแล้ว กล้องไม่โฟกัสอีก ใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับ ถ้าเสียงเบาไปดังไป คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมไม่ได้เอาไมค์มาจ่อปากเนาะ ก็ คิดว่าไมค์มันน่าจะเก็บเสียงได้นะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับงานโปรแกรมตัดต่อก็ คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ
และแล้วข้าพเจ้าก็ได้6 ข้อใน
ระหว่างนี้ผมก็จะมานั่งทำงานไปด้วย
10 ข้อเพราะฉะนั้นการไปแกรนด์แคนยอนโดยเฮลิคอปเตอร์ จองแล้วเหรอ
เฮลิคอปเตอร์ นั่งเฮลิคอปเตอร์ รู้อยู่แก่ใจว่าภรรยาอยาก หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ไป
ก็อาจจะเป็นตอนเดิม อันนี้เป็น H ความ เดิม ความเดินเฉยเลยพิมพ์ผิด พิมพ์ผิด คือเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงคนที่แบบว่าเป็น คนตัดต่อเขาแบบว่า มา Live น้อย <laughs> เพราะว่าคนมันดูน้อยแบบช่วงสดแล้ววันนี้มาดึกซะด้วย จะมาทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับว่า เน็ตที่ซื้อมา ใช้ได้ดีหรือไม่นะครับ จริงๆก็เป็นแฟนบาสเกตบอลด้วยนะ บาสเกตบอล NBA โอ้ดูดิ เลย ก็ถ้าใครแบบว่าผ่านไปผ่านมานะครับ ก็อันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวทิ้งไว้ก่อนเนาะ ผมชื่อโบ๊ทนะครับ ชื่อเล่นชื่อโบ๊ทก็ เป็นฟรีแลนซ์ละกันนะครับ เป็นฟรีแลนซ์ที่รับงานตัดต่อมา ค่อนข้างหลายปีนะครับ ก็ มีประสบการณ์ในการตัดต่อในระดับหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าผมก็พอมีความรู้ที่สามารถเอามาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่นี้ได้รับรู้รับชมกันนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะจ๊ะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวคิดว่าลงดีกว่าเนาะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ฝากมาติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ